สวัสดีครับ ผมชื่อต่างนะครับ ใช้ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี เก้าสาม นะครับ Part Liberty Walk ครับ ครับ ตอนนี้ใช้ผลิตภัณฑ์แมกนัสครับ ฟิล์มกันรอย ครับ ใช้มา หก เดือนแล้วครับ ที่ได้เอารถ บี เอ็ม มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับเออรู้สึกว่าได้ใช้สมรรถนะของรถได้เต็มที่แล้วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขับในสนามครับ แล้วก็ที่ได้ใช้ฟิล์มแมกนัสแมกนัสโปรนะครับ ฟิล์มกันรอยทำให้สภาพสีรถสวยงามวิ่งในสนามก็สวยอยู่ตลอดครับ อยากจะขอเชิญชวนนะครับ ผู้ที่ใช้รถ บี เอ็ม หรือรถยุโรปทั่วไปนะครับ มาใช้ฟิล์ม เพราะว่าสีของเราต้องรักษาให้นานนะครับ อยากจะขอเชิญชวนให้มางาน Bimmer Race ครั้งต่อไปนะครับ สนุกมันแน่นอนครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับ ผมสต็อปนะครับ วันนี้มากับเจ้า บี เอ็ม อี สามสิบ นะครับ มาร่วมงาน BIMMERRACE ครั้งที่ สอง ครับผม ผมใช้ผลิตภัณฑ์ของ Magnus Pro นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ฟิล์มกันรอยรถยนต์ ซึ่ง ทำให้รักษาสภาพสีรถได้สวยงาม ไม่ว่าฝนตกวันนี้เช็ดแห้ง มาซิ่งได้เลย ใช้มานานประมาณ หก เดือนแล้วครับผมทำให้รักษาสภาพสีรถได้ดีมากเลยครับ สำหรับชาว Bimmer ทุกท่านนะครับ ถ้าใคร เป็นห่วงรถว่าจะเป็นรอย ผมแนะนำฟิล์มกันรอย Magnus Pro นะครับผม รถผมติดฟิล์มกันรอย Magnus Pro นะครับทำให้มีสีสันสวยงาม ทำให้เวลาผมขับในสนามแข่งพีระนะครับ ไม่ต้องกลัวเศษหินเลยครับทำให้ผมมั่นใจว่ารถของผมไม่เป็นรอยครับผม โอกาสหน้านะครับสำหรับ Bimmer Meet ครั้งต่อไป ผมอยากชวนพี่ๆมาร่วมงานกันเยอะๆนะครับ สนุกมากเลยครับ ผมรู้สึกดีมากเลยครับ ที่ได้มาร่วมงานครั้งนี้ทำให้เราได้ใช้สมรรถนะของรถได้เต็มที่ในรุ่นของเราครับผมไม่ว่าพี่ๆจะใช้รถรุ่นไหนนะครับ มาร่วมได้หมดเลยครับที่เป็น บี เอ็ม